แทนแทนแทน
อ้าย
สวัสดีค่ะ วันนี้เย็นวันนี้นะครับ วันที่ 25 พฤศจิกายนนะครับ พบกับรายการครัวพี่อุ๊บนะครับ EP 2 นะครับ เมนูวันนี้รับรองจะต้องถูกใจ FC ชาวไทยและต่างประเทศแน่นอนเลยนะครับ มาดูซิว่าวันนี้พี่อุ๊บจะทำอะไรกิน หมุนก่อนนะครับ นางแบบเป็นแม่ครัวจะต้องมีลีลาในการที่จะเดินไปทำอาหารมาเลยค่ะ สวยๆยั่วๆค่ะ มาเลยเต้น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 นี่แหละเห็นไหม เส้นหมี่โคราชค่ะ เส้นหมี่โคราชของดีนะครับ อันนี้แฟนคลับให้มานะครับ นี่อันนี้เขาเรียกอะไรมันจะมีใบเตยฟักทองนะอร่อยมากน้ำจิ้มเพราะสูตรโคราชบ้านเองค่ะ เห็นไหมมาดูสินี่น้ำนี่เขาเรียกอะไรเครื่องเราไม่ต้องทำอะไรปรุงลงไปอร่อยเลยค่ะดูนี่ คะน้า ถั่วงอกไข่ค่ะ มาเลยนะคะ มาลุยมาเลย อันแรกเราจะทำคือตอกไข่ก่อนนะคะ ทอดไข่ก่อนทอดไข่บางๆ แล้วก็หั่นเพื่อโรยหน้ามันจะอร่อยมากเลย แล้วสองใบกี่ใบดีบอมเบย์ว่ากี่ใบดี
สามใบค่ะสองใบได้เลยค่ะ
สาม ใบดีกว่าเนาะทิ้งตรงนี้เลย
จะสองใบพอค่ะ
สองใบพอเดี๋ยวจุดไฟก่อนเนาะ
ค่ะ
จะได้ร้อนๆ
เปิดหัวแก๊สยังคะ
เปิดแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวไม่ร้อนก่อนนะตีก่อนเดี๋ยวค่อยใส่น้ำมัน
จ้า
เมนูนี้รับรองต้องอร่อยค่ะ เหมาะเป็นอาหารเช้าอาหารกลางวันอาหารเย็นได้เลยนะครับ FC เมืองนอกเตรียมน้ำลายหกอีกแล้ว เดี๋ยวเราใส่ไอ้นี่ ไอ้ไหนไอ้นั่นไปไหนไอ้น้ำมันหมูน้ำมัน
น้ำมันอยู่นู่นค่ะข้างล่างค่ะล่างสุดเลยค่ะ
ไหนอะ นี่เหรอ
ข้างล่างจ้า
โอ้ยหาน้ำมันไม่เจอ <laughs> นี่ เอายังไม่ได้เปิดหรอคะ
เออ ยังค่ะของใหม่เลยค่ะ
เปิดยังไงตายแล้ว งัดเลยงัดเลยค่ะเห็นไหม นี่แหละ เดี๋ยวเราก็ราดน้ำมันให้ทั่วไม่ใช่เขาเรียกน้ำมันพืชนะไม่ใช่น้ำมันหมูแล้วก็
เออ น้ำมันพืชค่ะ
คนให้ทั่วให้มันร้อนๆเดี๋ยวเราก็ไข่เราก็ทำบางๆ
อืม
ฟูๆเป็นก่อน ไม่ต้องใส่อะไรเนาะเพราะว่าเรื่องน้ำจิ้มมันอร่อยอยู่แล้วนะคะ
อ่า
เพราะเดี๋ยวเราทำเราก็หั่นโรยหน้าก็จะอร่อยเลย
ได้ค่ะ
บอมเบย์ดูมาเลยบอมเบย์ดู
อ่า
ราดน้ำมันให้ทั่วกระทะนะคะ เตรียมพร้อมค่ะ เอาเลยนะคะ จะเทแล้วนะคะ
ว้าว
วันนี้ฉันจะทำอาหารให้คุณผู้ชายได้รับประทาน
เออเออ เออเทเลยค่ะ
มา 1 2 3ว้าย
เอาเลย
ต้องให้มันทั่วๆให้มันทั่วๆ
อ่าโอ้ยมืออาชีพมากๆเลยค่ะ
แล้วเดี๋ยวก็หั่นนะคะนี่ไม่ต้องใส่อะไรเลย ร้อนๆค่ะร้อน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 
อืมเลิศ
พี
เออ เลิศค่ะ อ่ะเลิศโอ้เออ เออต้องเคาะใช่ไหมคะ
เรียกแขกค่ะเขาเรียกแขก
เรียกแขกนะคะ
เห็นไหมแล้วเดี๋ยวเราก็หั่นแต่นี้เราหั่นไว้โรยหน้า
อ่า ค่ะ
ขอผ้าขี้ริ้วง่ายๆถ้าเมนูนี้อยู่ที่ไหนก็ทำได้เพราะว่า
ค่ะ
มันสามารถไปต่างประเทศได้ไหมบอมเบย์
ไปได้เลยค่ะ
เหรอก็เหมือนการทอดไข่ธรรมดาฮะท่อดไข่แล้วเดี๋ยวเราก็หั่นใส่
ใช
เดี๋ยวเราก็ใช้กระทะใบเดิมอะ
ผัดได้เลย
จัดการเลยค่ะ ได้เลยเนาะบอมเบย์เนาะ
โอเคแล้วค่ะโอเคแล้วค่ะเอาออกได้เลยค่ะ
เดี๋ยวให้เย็นแล้วเราก็จะหั่นเนาะ
ค่ะค่อยหั่นทีหลังค่ะเชิญวางตรงนี้ก่อนได้เลยค่ะมาค่ะ มาค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวต่อไปเราก็จะผัดเลยเนาะ
ใส่น้ำก่อนเนาะหน่อยเนาะน้ำก่อน
ใส่น้ำค่ะ อีกนิดนึงค่ะ
น้ำก่อน
โอเค เครื่องลงเลยค่ะ
แล้วก็ ฉีก
เขย่ากันค่ะเขย่า
เขย่าเขย่าเอามันมีนั่นอยู่แล้ว
ตัดเลยค่ะตัดฉีกได้ไหมฮะโอเค
มันมีที่ฉีกค่ะ
หนูบอกแล้วว่าต้องตัดนี่ค่ะอันนี้ดีกว่าค่ะ เอามา
โอ้โหได้ผู้ช่วยบอมเบย์ชาแนลช่วย
ค่ะ
เอาเลย มาเลยค่ะใส่ลงไปเลยหมดเลยเนาะ
ใส่หมดเลยค่ะ
แล้วก็
รูดออกมาให้หมดค่ะ
รูดค่ะรูด
อ่า
แล้วเดี๋ยวก็ใส่เส้นหมี่นะคะ
ขยะมาค่ะ
แต่เราก็ใส่เส้นหมี่ลงไป
เดี๋ยวรอให้เดือดนิดนึงค่ะ
แล้วเทเส้นหมี่นะครับคลุก
ค่ะเส้นหมี่ลงได้เลยนะคะ
เคล้า นี่
เดี๋ยวน้ำต้องเพิ่มหน่อยเนาะ
เส้นหมี่นะคะได้ไหมทำมาได้ไหม
น้ำต้องเพิ่มหน่อยเนาะ
เส้นหมี่ใส่ลงไป
อืม
แล้วก็ไอ้นั่นเราใส่เมื่อไหร่คะ
อันไหนคะ
ไอ้คะน้า
เดี๋ยวผักใส่ที่หลังค่ะ
เห็นไหมคะทำไปเห็นไหมคะ
เห็นค่ะเห็นค่ะ
น้ำหน่อยเนาะหน่อยเนาะ
จ้ะน้ำค่ะน้ำ เดี๋ยวค่อยเพิ่มไปเรื่อยๆ เออ
นี่คะ
นัวไปค่ะนัวไปค่ะ
นัวเลยค่ะนัว เดี๋ยวอ่อนแล้วก็ คะน้าใส่ตอนไหนคะ
ยังค่ะยังค่ะ
ถั่วงอกที่หลังเนาะ
ผัก อันนั้นยังไม่นิ่มเลยจ้า น้ำเพิ่มเลยค่ะน้ำค่ะน้ำเรื่อยๆเลย
น้ำค่ะ อ๋อมันต้องใช้น้ำเพราะเราไม่ต้องแช่น้ำใช่ไหม
เละดีกว่าแข็งค่ะ จ้า เราไม่ได้แช่ค่ะ เราจะต้องปรุงไปเรื่อยๆใส่น้ำไปเรื่อยๆใช่ค่ะเติมได้เลยทีหลัง
ทีนี้อยากกินเผ็ดกินเปรี้ยวก็เติมเอาใช่ไหมคะ เมนูนี้กินได้ทุกภาคทุกชาติฝรั่งก็ชอบนะฝรั่งมาเมืองไทยชอบนะอุ้ยนิ่มแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
ผัดไปยังผัดไปยังนิ่มแล้วเริ่มนิ่มแล้วค่ะ
ยังค่ะยังค่ะ อย่าเป็นเส้นแข็งอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวนัวไปเรื่อยๆค่ะ ค่อยๆหยุมไปเรื่อยๆค่ะ
หยุม
เดี๋ยวพอเริ่มสุกแน่นอนแล้วค่อยผักลงค่ะ
โอ้ยเริ่มแล้วนะได้แล้วนะ
พี่อุ๊บชิมก่อนค่ะว่านิ่มหรือเปล่าเดี๋ยวมันไม่นิ่มเนาะมันจะแข็งนะคะ
หน่อยนึง
เห็นไหมล่ะคะ น้ำลงได้เรื่อยๆนะคะจริงๆแล้ว
แล้วมันก็จะ
ค่ะ
แห้ง
เดี๋ยวนางจะสลดของนางเอง ใช่ได้อีก
ใส่คะน้าเลยเนาะมันนิ่มแล้ว
พี่อุ๊บมันยังไม่นิ่มค่ะ เชื่อหนู
เอามันนานเหรอคะ
มันนานนิดนึงค่ะเนี่ยอีกสักพักหนึ่งอีกนิดนึงเอาอีกหน่อย หมุนอีกหน่อยนึงนัวอีกหน่อยนึง
นัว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 
ใช่ใช่ใช่ค่ะเลิก
ใส่น้ำหน่อยเนาะ
น้ำอีกค่ะน้ำมันต้องเรื่อยๆค่ะ
เหมือนนักมวยให้น้ำเลยอ่ะ
ใช่
เหมือนไก่ให้น้ำเลย เอาอย่าง เริ่มแล้วนิ่มแล้วค่ะ
เดี๋ยวเรามองก่อนว่ามันนิ่มไหมนะคะ
นิ่มแล้ว
เดี๋ยวเอาให้น้ำเหือดนิดนึง
แล้วคะน้าเนาะจะได้สุก
น้ำเหือดแล้วก็เอาขยับไปข้างๆแล้วก็เอาคะน้า ถั่วงอกใส่ได้เลย
ถั่วงอกตอนหลังสุดเลยเนาะที่ว่าเพราะคะน้ามันจะสุกช้า โอ้ยเสียดาย
โอเคนี่ยุบหนึ่งค่ะอีกหน่อยนึงค่ะคะน้าเหลืออีกนิดนึงค่ะ
บางคนเขาใส่หมูด้วยนะ
ใช่
ใส่หมู
พี่อุ๊บเอาอันนั้นเข้ามากบเลยค่ะไม่ต้องผัดกบไว้ เอาเส้นกบเลยค่ะแป๊บเดียวสุกเลยค่ะ เออ
เล่นน้อยไปละ <laughs> ผักเยอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผักสลดค่ะ
ผักมันก็จะนั้นใช่ไหม
ใช่กบไว้แป๊บนึงมันก็จะสุกแล้ว
ก็ไอ้
เลิ
ถั่วงอกที่หลังเนาะถั่วงอกที่หลังใช่ไหม
ศ ใช่เดี๋ยวหยิบเส้นชิมดูก่อนนะคะว่านิ่มไหม
โอ้นิ่มค่ะเนี่ยเป็นเส้น
เหนียวเหนียวหน่อยเอาเหนียวเหนียวนิ่มๆค่ะถูกต้อง
เหนียวค่ะนิ่มค่ะ
ผักอีกหน่อยนึงอีกนิดนึง
แล้วก็เดี๋ยวถั่วงอกมันสุกไวใช่ไหม
ค่ะถั่วงอกใส่ปุ๊บก็ปิดไฟได้เลย เลิศ
ถั่วงอกเลยนะคะ
ถั่วงอกได้เลยค่ะ
ถั่วงอก ไม่ต้องหมดหรอกมันเยอะ
เอาไว้ข้างๆค่ะเอาไว้ข้างๆก่อนแล้วก็อันนั้นกลบแป๊บเดียว กลบแล้วก็ปิดไฟเลย
ไปเลยนะ
โอเคค่ะเรียบร้อยนะคะ
โอ้ยแล้วเดี๋ยวเราก็โรยด้วยนั่นแหละโรยด้วยไข่
ใช่
อันนี้ก็ได้กินละพอไม่แบ่งเลยพอไม่กินได้ไหม
อ๋อไม่เป็นไรค่ะหนูไม่ทาน
เหรอ
จ้ะ
เพราะอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อนอันนี้ถ่ายวิดีโอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคุยค่ะแป๊บนึงค่ะ จะ10 นาทีแล้วค่ะ
ได้ไม่เป็นไรค่ะ
โอเคเนาะถ่ายได้เรื่อยๆนะคะ
ไม่เป็นไรอาจจะใส่จาน
โอเค
ใส่จานใหม่เนาะเดี๋ยวเรา
ใส่จานนั้นได้เลยค่ะ
ได้สวยๆถาดเนาะถาดไหม
ได้ค่ะ
นี้เนาะถาดนี้เนาะสวยดีแล้วเดี๋ยวเอาไข่หั่นไข่เลยหน้าเดี๋ยวเรา
จ้ะ
อุ้ยเยอะเหมือนกันนะ
เยอะค่ะ เลิศควันขโมงเลยค่ะ
หอมเหมือนของจริงเลย เหมือนของจริงเขาเรียก
เป็นของจริงค่ะ
เหมือนไอ้กะเพราถาดอะ
เลิศสวยงาม
แล้วส่วนใครจะชอบ
เอาน้ำใส่นี่เลยค่ะลูกมา
เผ็ดก็ว่ากันไปเนาะ
เออก็เติมมาเองค่ะ
แล้วก็เราก็หั่นไข่นะ
จูปิดแก๊สยัง
เสร็จแล้วครับลืมละ มันจะเลอะหน่อยนะคะเดี๋ยว
ค่ะ
หั่นไข่โรยก็เดี๋ยวเราก็ไปนั่งกิน บางคนก็จะใส่หมูใส่อะไรนะไอ้พวกนั้นเบเกอร์
ว้าวดูสิคะสวยงามมากๆเลยค่ะ
บางคนก็จะใส่หลากหลาย
ดูนี่ค่ะ
ไข่โรยนะไข่โรยนะไปเดี๋ยวเราไป
ใกล้ๆได้เลย นี่ค่ะอันนี้ไข่ค่ะโอเค
ไข่โรยตรงนี้นะ
ย้วยลงไปเลยค่ะ
โอ้โหเหมือนของจริงเลย
โอ้โห
เดี๋ยวเราค่อยมาล้างเนาะไว้นี่ก่อนเนาะ
ค่ะช่วยแช่ไปเลยจ้า
เดี๋ยวเราค่อยมาล้างแช่กัน
มันมีไข่อยู่ลูกหนึ่งหรือเปล่าคะ
ไปเรายกไปเดี๋ยว
โอเคปิดก่อนเนาะ
ยกไปวางตรงนู้นเดี๋ยวยัง
stop ก่อนเนาะเอาอย่างเนาะโอเคถ่ายรวมไปเลยนะคะ
เดี๋ยวเรายกไปตรงนู้นแล้วก็เดี๋ยวเอาช้อนแล้วไปตักกินใครจะกินก็ไปตักกิน ไป กินจานเล็กๆมันดูอร่อยดี มาแล้วค่ะ ผัดเส้นหมี่โคราชใช่ไหม
ใช
ทานไหม่คะนี่มาเลยเอาตรงนี้เลย นี่ฝีมือ แม่อุ๊บนะครับโชว์อีกทีหนึ่งนะครับ
เออ เออ
ครัวแม่อุ๊บครัวพี่อุ๊บนะครับอย่าลืมนะครับ
โอ้โห
FC ที่อยู่ต่างประเทศหรืออยู่ในประเทศไทยสามารถสั่งกินได้นะครับ
เออ
และเมนูของอร่อยอร่อยพี่อุ๊บจะจัดมานำเสนอให้กับครัวพี่อุ๊บณบ้านมาดามปัดแห่งปัดบ้านผมมาดามปัด Channel นะฮะและอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด
เออ ชิมเลยค่ะ เออ
Subscribe นะครับเวลาในเมืองไทยตอนนี้นะครับ
เออ
17:45 น.
เออ
ของวันที่ 25 พฤศจิกายนครับเมนูเย็นนี้อร่อยมากๆนะครับกินก่อนนะคะ
โอเค ชิมเลยค่ะกินก่อนเลย
มาเดี๋ยว โอ้ยแบ่งเนาะว่าตักช้อนกลาง โอ้เหมือนของจริงเลยอะ
สวยมากเลย
เนาะสวยงามเหมือนของจริงไหมบอมเบย์
เหมือนมากค่ะนึกว่าซื้อมาจากร้าน
เหรอ <laughs> โอ้ตายแล้วเดี๋ยวนี้ทำกับตั้งแต่อยู่ไปอยู่บ้านมาดามปัดทำกับข้าวเก่งจังเลยพี่อุ๊บอะ
ใช่ค่ะ
เนาะ เดี๋ยวจะกินแล้วนะ
กินเลยค่ะ
ถ้าไม่อร่อยมาดามต้องมากินนะ
เออ
มาดามมันต้องคุณตั้มน้องตั้ม มาดามมาดูหน่อยเซ่มาดามเข้ากล้องหน่อยมาดูหน่อยคอมเมนต์หน่อย
มาดามค่ะมาดามเชิญค่ะมาดาม
คอมเมนต์หน่อยเหมือนของจริงไหม
เหมือนมากเลย
ก็จับใส่อ่ะจะกินละ
มีต้องใช้นี้ไม่ใช้นี่หรอ
อะไรอ่ะ
ตะเกียบ
เหรอโอ้มีตะเกียบด้วย
ตะเกียบด้วยค่ะเดี๋ยวขอชิมนิดนึงนะคะ
มาดามปัดชิมนิดนึงค่ะ
เดี๋ยวขอชิมนิดนึงมันจะเหมือนหน้าตาสวยจ้ะ
หน้าตาดีอ่ะหน้าตา
ไม่ได้
แต่หน้าตาเหมือนคนสวยเหมือนคนผัดไหมนี่
ดี ใช
ไม่มีพริกอ่ะ
่
พริกบางคนอยากเผ็ดก็ใส่พริกใช่ไหม
อ๋อแต่เส้นพอได้นะคะอร่อยเลยนะคะ
เฮ้ยแต่ไม่เละดีนะปกติมันจะ
ใช่
เยอะ
พี่เอลผัดดีมาก
พี่อุ๊บนี่ไม่ได้ยอมไม่ได้อะไรนะ
ไม่ได้หยอนะคะ
ปกติมันจะเละ
มันจะเละมาก
ก็ได้คนเทรนเนอร์
อ๋อ
ได้เทรนเนอร์ดีไง
อ่า
ก็โอเคเนาะถ้าใส่พริกจะ
อืม
ดูดีไหมฮะ
อร่อยนะ ถ้าใส่พริกจะอร่อย
ได้ค่ะ
ได้เลยเนาะ
ก็ขอขอบคุณมาดามปัดแห่งปัดบ้านผม
เลิศ
วันนี้เรามากินด้วยกันนะคะ
อ่ะ
อือหือ
อร่อย
อร่อย
นี่นี่ค่ะ
น้ำ
นี่ค่ะโอ้โหสวยงามเหลือเกินค่
ให้น้ำอีก มาดามนี้
แต่ไม่ต้องเติม
ะ
น่ารักมาก
เพราะเราอายุเยอะไม่ต้องกินเยอะ
เนาะ
อ้าปากเลยค่ะทาน
เติมเยอะ
บ
กว้างๆเลยค่ะ
นี่เป็นเบาหวานเนี่ย
างคนก็ใส่หมู
อ่า
น่ากินปะ
เออ
อืม
อืม
อืมอืม
นี่ อร่อยมากค่ะ
อืม
เลิศ
ทำเองกินเองนักเลงพอแล้วเจอกันกับครัวพี่อุ๊บใน
เออ
EP 3นะครับพรุ่งนี้นะครับขอบคุณนะครับบ๊ายบายนะครับ
โอเคค่ะ